I ain't tryna do what everybody else doing. Just 'cause everybody doing what they
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม rpcc สวัสดีใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์ใหญ่สไตล์ผู้บริหารทุกคนวันนี้พาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า Honda Accord Gen 10 ทุกคนเป็นตัว 2.0 Hybrid สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ของเราเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับเอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ Honda Accord 2.0 Hybrid นะทุกคนเนาะด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Full LED เลยนะอันนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับใครเราตามหาอยู่บอกเลยว่าต้องมาดูทุกคนโคตรสวยแล้วคันนี้นะครับล้อแม็กนะทุกคนอ่ะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้นะครับขอบ 18 นิ้วนะตัวนี้นะครับเนาะแล้วกระจกพับข้างนะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ตัวกล้องมีให้นะจ๊ะนี่นะครับ Honda Lane Watch อันนี้มีให้นะตัวกล้อง แล้วตัวหน้าจับประตูก็จะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมนะอันนี้มีระบบ Smart Keyless Entry มาให้ด้วยเนาะอันนี้อ่ะเปิดให้ดูสำหรับตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างอ่ะเป็นไงห้องภายในนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับเบาะนะทุกคนเนาะทั้งคนนั่งทั้งคนขับนะทุกคนเนาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับอันนี้ด้านในก็สวยๆแบบนี้เลยทุกคนเนาะรถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะครับอันนี้พวงมาลัย multifunction มีระบบ paddle shift มี paddle shift ให้ cruise control มีให้นะทุกคนเนาะตัวจอก็ได้เป็นจอ touch screen นะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ออปชั่นให้ครบเลยทุกคนเนาะอ่ะส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างนะทุกคนนี่ห้องผู้โดยสารกว้างสบายนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้พร้อมกับตัวที่เสียบ USB นะครับชาร์จแบตได้นะครับทุกคนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรถเก๋งไซส์ใหญ่สไตล์ผู้บริหารทุกคนไฟท้ายอันนี้ดูออกเลยทุกคนเนาะเป็นตัว Gen 10 นะครับนี่ไฟท้ายจะเป็นตัวประมาณนี้นะหน้าตาไฟท้ายแบบนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ด้วยนะตัวนี้นะครับ Honda Accord สวยๆแบบนี้เลยอ่ะดูตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างเป็นยังไง นี่โคตรใหญ่โคตรกว้างนะครับห้องเก็บสัมภาระคือสามารถใส่สัมภาระได้เยอะเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะ นี่นะครับจุดป่ายางฉุกเฉินมีให้อยู่ครบนะครับแบบนี้เลยไปถัดไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของ Accord คันนี้กันบ้างนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเนาะ นี่นะทุกคนเนาะส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า Honda Accord 2.0 Hybrid คันนี้ของเราทุกคนเนาะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเชื้อเพลิงเบนซินนะตัวนี้ทำงานควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะทุกคนเนาะสีบรอนซ์เงินรถเรารับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ 100% นะทุกคนเนาะใครกำลังตามหาอยู่รีบเข้ามาดูนะสำหรับใครกำลังตามหารถเก๋งไซส์ใหญ่สไตล์ผู้บริหารอยู่บอกเลยว่าคันนี้โคตรน่าสนใจประหยัดน้ำมันด้วยนะครับหากใครสนใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ